ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวจินดาหลา ลาสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2542 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย จำนวนนักศึกษา สกล. ขั้นพื้นฐานในความรับผิดชอบ ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 2/2567 รวมทั้งหมด 90 คน ดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 37 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 53 คน สถิติจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบกลางภาคเรียนและปลายภาคเรียนที่ 2/2567 ระบบคัดกรองผู้เรียน การประชาสัมพันธ์ และการรับสมัครนักศึกษา ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาร่วมกับครูตำบล และอาสาสมัคร กศน.และโพสต์ทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ สื่อสังคมโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ กิจกรรมพัฒนาวิชาการประจำภาคเรียนที่ 1/2567 มีตามโครงการที่ปรากฏ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการสร้างเสริมทักษะชีวิตพิชิตภัยบนโลกออนไลน์ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้คู่ความยั่งยืน ด้านความร่วมมือกับ กศน.ตำบล จำนวนผู้รับบริการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย เอกสารหลักฐานดำเนินงานโครงการ กิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โครงการองค์กรนักศึกษา โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ดูแลบ้านหนังสือชุมชน งานธุรการ ด้านการบริหารการจัดศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 1. อาคารสถานที่ที่เป็นเอกเทศ ได้รับการดูแลและจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม 2. มีการบริหารการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลคณะกรรมการศูนย์การเรียนชุมชน ฐานข้อมูลนักศึกษา ทะเบียนประวัติ และอื่นๆตามที่กำหนด 3. มีการรายงานข้อมูลในระบบ DMIS เป็นปัจจุบัน 4. มีการรายงานผลการดำเนินงานตามที่กำหนดเป็นปัจจุบัน ดิฉันขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ